Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow.
อันนี้คุณครูสอนเปียโนเป็นคนวาดนะคะ อันนี้นี่นาวาด คุณครูวาดน่ารักอ่ะ
Something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious.
อ๋อ เอาร่มไปไว้ที่โรงเรียนเหรอลูก โอเคป่ะ
Nobody loves me better. Nobody loves me better.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you.
ก็เดี๋ยวจะออกไปฟิตเนสกันนะคะ
Nobody loves me better. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious.
มาแวะธนาคารกัน ก่อนนะคะ
Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I
แวะซื้อน้ำก่อนนะคะ เนี่ยน่ากินมากเลยค่ะ เป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรสคัสตาร์ดวานิลา แล้วก็อันนี้ milk tea รสนมข้นหวานนะคะ ที่ซื้อวันก่อน แนะนำว่าไม่ควรซื้อนะคะ เหมือนกินนมข้นหวานเอามาเจือนจืดจางกับน้ำอ่ะ ไม่อร่อยเลย <laughs> อันนี้เป็นชานมนะคะ ดูน่าอร่อย แล้วก็ช่วงนี้ก็ซากุระนะคะ เริ่มซากุระเริ่มมา อุ๊ย อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้มันคือข้าวปั้นเลยค่ะเนี่ยข้าวปั้นรสราเมงเหรอคะเนี่ย ก็วันนี้นะคะเราจะไปดูอพาร์ตเมนต์กันค่ะ
およそせんキロメートル左方向です。
คาดว่าจะเปลี่ยนแนวนะ เพราะว่าเราก็แบบตั้งบริษัทเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่าจะลองดูซื้ออพาร์ตเมนต์ด้วยชื่อบริษัทแล้วก็ลองขอกู้ดู ที่แรกที่เราจะไปดูนะคะ ก็คืออยู่แถวเนี้ยประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงนะคะ
およその方です。その先ひゃくメートルで左方向です。
อีกประมาณห้าร้อยเมตรนะคะก็จะถึงค่ะ คือดูจากแบบสิ่งแวดล้อมบริเวณนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะ
まもなく左方向です。
นี่ค่ะมีแบบ
その先ひゃくメートルで左方向です。
มีแมนชั่น มีอพาร์ตเมนต์อะไรอยู่ แล้วก็ถนนใหญ่มีร้านค้า อุ้ยอยู่ใกล้ถนนใหญ่เลยอะค่ะเนี่ย อีกสองร้อยกิโลเอ้ย
左です。
อีกสองร้อยเมตรนะคะ โอ้แสดงว่าอยู่ติดถนนใหญ่เลย อ๋อ เข้าไปในซอยนี้นะคะ อื
続いて左方向です。その先ろくじゅうメートルで目的地周辺です。
ม อ่า อีกร้อยเมตรก็ถึงนะคะ แปลว่า อ๋อ แถวนี้มีอพาร์ตเมนต์ด้วยค่ะ แล้วก็มีบ้านคน บ้านใหม่ๆก็เยอะนะหรือว่าตรงนี้ ตรงนี้ค่ะดูเห็นละ
目的地に近づきました。
นี่ อันนี้คือมีคนอยู่เต็มนะคะ
案内を終了します。
ที่นี่นะคะเขาขายอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านเยนนะคะ แล้วก็มีคนอยู่เต็มนะคะ จะได้เอ่อผลตอบแทนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สร้างเมื่อปี สองพันสอง นะคะ ก็อายุตึกประมาณ ยี่สิบ ปีนิดๆ ถือว่าโอเคเลยนะคะเนี่ย แล้วก็คนอยู่เต็มแล้วด้วย แล้วก็แถวเนี้ยน่าจะแบบที่ดีด้วย ก็คือแบบสถานที่คือเรียกว่าผ่านเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะออกมานิดเดียวก็เป็นซูเปอร์นะคะ แล้วก็ตัวอาคารเองก็ดีด้วย
続いて、日の南を右方向です。
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนคือเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเอ่อค่าดูแลอพาร์ตเมนต์ก่อนนะคะ
この信号を右です。
คือที่ญี่ปุ่นเนี่ย เวลาที่เรามีอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่าใช่ไหมคะ เราอาจจะไม่ได้ดูแลเองนะคะ จะต้องมีบริษัทที่มาดูแลให้ แบบเราไม่ต้องไปเก็บค่าเช่าเอง เขาจะรวบรวมมาทั้งหมด แล้วก็โอนให้เราทีเดียว หรือมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวเขาทางลูกบ้านเขาจะติดต่อบริษัทที่ดูแลเราอะค่ะ แล้วอาคารที่เราดูเมื่อกี้เป็นของบริษัทที่เขามีบริษัทดูแลอพาร์ตเมนต์ด้วย สมมุติพอเราซื้ออพาร์ตเมนต์อันนั้นปุ๊บก็จะต้องเข้า ก็จะต้องใช้การดูแลของบริษัทเขาต่อค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าบริษัทเนี้ยเก็บค่าดูแลแพง มีค่านู่นนี่นั่นเยอะ คนก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ที่เป็นนักลงทุนที่เขาต้องการกำไรสูงๆนะ เพราะว่าถูกหักเยอะ ก็เลยเดี๋ยวต้องศึกษาตรงนี้อีกก่อนนะคะ แต่ข้อดีของอพาร์ตเมนต์บริษัทนี้คือ
およそななひゃくメートル
เขาจะแบบ
左方向、山の
ที่ตั้งดีแล้วก็สภาพอาคารดีมากเพราะเขาดูแลดีนะคะ
方面です。左折、左方向です。
แล้วก็ไปที่ต่อไปกันนะคะ อีกประมาณหนึ่งกิโลจะถึงค่ะ แต่ เอ่อ ดูจาก
およそななひゃくメートル先、左方向です。
แถวๆนี้แล้ว ค่อนข้างจะออกแนวไม่ค่อยเมืองเท่าไหร่นะคะ คือแบบโล่งๆ ไม่ค่อยมีร้านมีอะไร แต่อพาร์ตเมนต์เยอะ
太郎丸の
อีกหกร้อยเมตรนะคะ
左方向です。その先にひゃくメートルで目的地周辺です。
อ๋อ ตรงนี้มีมีร้านขายยาเหรอคะเนี่ย ไหนร้านขายยา ทำไมมีแต่ป้าย
まもなく太郎丸の左方向です。その先にひゃくメートルで目的地周辺です。
<laughs> แต่มีอพาร์ตเมนต์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย มันเป็นเมืองที่แบบเงียบมาก ร้านไม่ค่อยมีเลย อีกสองร้อยเมตรนะคะ โอ้โห ก็ อืม ที่ดูแบบ อ่า ได้ไง ธรรมชาติละกันนะคะ ธรรมชาติมาก อ่ะ ตรงนั้นเจอละ เจอละค่ะ บ้านตรงนั้นนะคะ โกโกโยปะปะ ทางเข้าดูแบบงงๆเล็กน้อยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้เลย อันนี้ก็ สามสิบห้า ล้านเยนนะคะ สร้างเมื่อประมาณปี สองพันหนึ่ง ค่ะ อืม อันนี้ก็ ยิวหรือว่าผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ดูจากสถานที่แล้วมันก็ มันก็ธรรมชาติไปไหมอ่ะ แต่แบบข้างหลังตรงนู้นก็มีอพาร์ตเมนต์นะคะ ทำไมเขาแบบมาสร้างอยู่แถวเนี้ย ก็หมายถึงว่าถ้าเรามีรถมันก็ขับ ถ้ามีรถก็ขับไปแป๊บเดียวก็เข้าเมืองอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็รู้สึกไม่น่าจะโอเคอยู่ดีกับสถานที่ โอเค ไปที่ต่อไปกันเลยนะคะ อีกประมาณสองกิโลค่ะ ทำไมใกล้กันขนาดนี้ แสดงว่าก็อยู่แถวๆนี้นะคะ อีกประมาณแปดร้อยเมตรนะคะ ก็จะถึง ว่าแต่ว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนี่ ถนนก็ถนนใหญ่โอเคนะ อีกสามร้อยเมตรนะคะ อืม แสดงว่า อ๋อ เริ่มเห็นร้านค้า โอเค อยู่ อยู่ใกล้ร้านอยู่ อีกร้อยเมตร อ้าว ต้องอยู่แถวนี้สินี่ สรุปว่าหลงนะคะ หาไม่เจอ ใส่ที่อยู่ตามที่เขาให้มาแล้วมันไม่ มันขึ้นที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วมันก็ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยค่ะ งงไปหมด แต่น่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันประมาณนี้ ขับรถ ขับรถวนไปมาเจอแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงเนี้ย มองเห็นไหมคะ อยู่เล็กๆตรงนี้เลย เดี๋ยวหาทางไปก่อนว่าไปทางไหน ที่นี่นะคะ ที่นี่เลย ก็คือสถานีโอเคนะคะ อยู่ใกล้ซูเปอร์มากเลย ที่นี่ก็ราคาประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านเยนนะคะ ก่อสร้างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี และตอนนี้มีคนเช่าอยู่เต็มนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดูสภาพเราก็ถือว่าโอเคยังใหม่นะคะเนี่ยดูดูดีเลย ตรงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราเลี้ยวมาตรงนี้ปุ๊บก็ดูเป็นถนนที่แบบมีร้านค้าเยอะค่ะก็คือไม่ไกลกันมากอุ้ยที่เมื่อกี้โอเค อีกประมาณหนึ่งกิโลนะคะ จะถึงที่ที่เราจะไปดูอีกที่หนึ่ง
方向です。
อันนี้คืออีกหกร้อยเมตรนะคะ ทำไมมันคุ้นๆล่ะเนี่ย เหมือนมาแล้ว
右です。
ป้าป้าใส่ที่อยู่ผิดแล้วก็แบบกลับมาสู่ที่แรกที่เรามาดู
これ見、見たんじゃないの？
ไม่ใช่หรอパパ住所間違えた
目的地に近づきました。
กลับมาที่แรกที่เคยมาดูนะคะ
案内を終了します。
สงสัยใส่ที่อยู่ผิดเอ้า
ここまでの所要
จริงๆมันแบบมีอีกที่หนึ่งนะคะ แต่มันแบบไกลเกินไปอ่ะ สี่สิบกิโล ไม่ไปดีกว่า จากตรงเนี้ยไปบ้านเราประมาณ สิบกิโลนะคะ นี่คือจากตรงอพาร์ตเมนต์ที่เราไปผิดเมื่อกี้นะคะ ขับมาอีกนิดนึงคือเป็นเมืองเลยอะค่ะ ก็คือถือว่าแบบ อืม ตรงเมื่อกี้ก็ที่ดีเลยนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วย ยี่สิบสอง ล้านเยน นี่ก็อยู่ในแถบๆเมืองกิฟุนะคะ แล้วแบบจะไปบริษัทที่เขาเป็นบริษัทขายอพาร์ตเมนต์นะคะ
この信号。
ก็นี่อยู่ในตัวเมืองกิฟุนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นสไตล์เมืองเมือง เมืองแบบไม่ใช่เมืองนาโกย่านะคะ จะเป็นอีกแนวหนึ่ง เมืองแบบต่างจังหวัดอะค่ะ ก็คือมีทุกอย่างครบครัน แล้วก็สะดวกสบายนะคะ คือแบบเราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในตัวเมืองของกิฟุนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เห็นความเมืองของเขา คือจริงๆจังหวัดนี้เขาก็เมืองใหญ่นะคะ แล้วก็ไปแต่แถบแบบออกนอกชานเมืองตลอด อันนี้ก็เป็นบริษัทนะคะที่แบบ เอ่อ จัดหาห้องด้วยนะคะ แล้วก็แบบ แล้วก็ซื้อขายพวกอพาร์ตเมนต์ด้วยนะคะ ก็ไปคุยกับบริษัทที่ว่าบริษัทใหญ่ที่แบบเขาสร้างอพาร์ตเมนต์แล้วก็ซื้อขายอพาร์ตเมนต์แล้วก็ เอ่อ จัดหาห้องเช่าด้วยนะคะ คือแบบเป็นบริษัทที่เรียกว่าใหญ่เลยนะของญี่ปุ่นนะคะ สิ่งที่อยากรู้ก็คือ โอเค รู้คำตอบหมดเรียบร้อยค่ะ คือ คือแต่ก่อนน่ะมันจะมีคำลือกันว่าบริษัทเนี้ยเขาจะคิดค่าดูแลแพง เพราะว่าเขาเรียกว่ามีประกันแบบว่าถ้าห้องเช่านั้นน่ะไม่มีคนอยู่เขาก็จะแบบมีประกันจ่ายค่า
およそさんびゃくメートル
จ่ายค่าห้องเช่าให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
左方向です。
ซึ่งรวมๆแล้วจะคิดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาค่าเช่านะคะ แต่เขาบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าระบบนี้ก็ได้
まもなく左方向です。
แบบให้เขาแบบดูแลอย่างเดียวก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะให้บริษัทอื่นดูแลก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่ายกเลิกบริการด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต่างจากที่เคยได้ยินมานะคะ ก็นี่ก็เลยแบบว่าเอออยากอยากไปฟังที่เขาอธิบายโดยตรงจะได้รู้ว่าเราควรจะซื้ออพาร์ตเมนต์ที่สร้างโดยบริษัทนี้ไหม สรุปแล้วก็คือก็ก็ซื้อได้นะคะ ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนที่เคยฟังมาขนาดนั้น ก็มีสองที่ที่เราไปดูวันนี้ค่ะที่แบบสนใจนะ แต่ก่อนอื่นคือเราต้องหาทางกู้ให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะไปคุยเรื่องซื้อเขาได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอเอกสารจัดตั้งบริษัทเสร็จนะคะ แล้วก็
およそよんキロメートル先、右方向です。
เอาไปยื่นกู้ค่ะ ถ้ากู้ได้ก็ซื้อได้ ง่ายๆเลยนะคะ ขอให้ขอแค่ให้กู้ผ่านก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งกู้ครั้งเนี้ยนะคะ เรายังไม่มีผลประกอบการของบริษัทก็ต้องใช้แบบ เออเขาเรียกว่าใช้ใช้รายได้ของของป้าป่าหรือของบีในปีที่เป็นผ่านมานะคะสามปีหรือเปล่า แต่คิดว่ารายได้ไม่น่ามีปัญหา แต่ปัญหาคือเป็นชาวไทย เราก็มีป้าป้าเป็นชาวญี่ปุ่นอยู่ เดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันว่าธนาคารจะอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ บ้านที่ตรงภูเขาอะค่ะ เขาตอบมาแล้วนะคะว่าเขาขายให้เราในราคาสามล้านหกแสนห้าหมื่นเยนค่ะ ก็สรุปว่าเราก็จะได้บ้านนั้นมาด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านที่ใช้สำหรับแบบ สร้างความเชื่อถือให้บริษัทนะคะ ว่าเออมีบ้านเช่าอยู่ด้วยนะอะไรอย่างนี้นั้น เพื่อให้ง่ายต่อการกู้มากขึ้น แล้วก็เรียกว่าเป็นบ้านให้เราไว้ ศึกษา เรื่องต่างๆ เช่นแบบการรีฟอร์มหรือว่าการเอาบ้านเนี้ยไปให้บริษัทเขาช่วยประกาศหาผู้เช่าอะไรเงี้ยค่ะ เรียกว่าอ่ะเป็นเป็นบ้านหลังแรกในการศึกษาเรื่องต่างๆละกันค่ะที่เราซื้อมา ไม่ได้เน้นว่าซื้อกำไรอะไรยังไงนะคะ เน้นเรียนรู้อ่ะ แวะซื้อของกันที่อ้อนก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เริ่มจากซื้อขนมปังนะคะ เมลอนปังของโปรดลิคุนะคะ อ้าวแป๊บๆก็จะถึงวันเด็กผู้หญิงอีกแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห เร็วจัง อ๋อ
I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody
อยากกินปลานะคะ เดี๋ยวซื้ออันนี้ดีกว่า
Guess I'm just too scared to settle down.
เห็นลดราคาไม่ได้นะคะ ต้องซื้อซะหน่อย
Almost left
ขนมช่วงนี้นะคะ ก็จะเห็นแบบเขียวๆหน่อย
Something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would Die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
น้องเลทำไมบ้านเละอย่างนี้ล่ะลูกฮะเลทำอะไรอ่ะลูกหืมก็ตั้งแต่เลี้ยงหมานะคะโอ้โหบ้านเราสะอาดขึ้นนะเพราะว่าต้องถูพื้นบ่อยค่ะ <laughs> เออาถูพื้นวันหนึ่งกี่รอบ <laughs> นี่นะกลับมาแล้วเหรอลูกวันนี้ไปเล่นไหนหรือเปล่าเนี่ยไปเหรอคะ
You knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
พี่ครูวันนี้อ่านการ์ตูนหรือยังการ์ตูนอ่านยังอ่านตอนไหนเล่มไหนอันนี้เหรอ <laughs> อ่าไม่ใช่เหรอ
にじゅうきゅ
อืมไอ้นี่นี่เลโอเขาเอามาวางไว้ห้องหนูเหรอ
う。うん。
วันก่อนเลโอเพิ่งทำอ่ะ
でじゃ
อันนี้ที่เลโอเขานั่งทำเมื่อวานที่ไลฟ์สดนะคะแล้วก็มีของที่ทำก่อนหน้านี้ด้วยแล้วห้องตัวเองไม่มีที่วางไงมาวางห้องน้องเยอะเลยนี่สงสัยทำหมดเล่มแล้วมันเนี่ยเนาะคือต้องมาบอกให้ที่ครูอ่านหนังสือการ์ตูนทุกวันนะคะเพราะว่าการอ่านการ์ตูนก็เป็นการฝึกดูคันจิอะไรเหมือนกันไหนคือเขาจะมีคำอ่านใช่ไหมอย่างอันนี้ใช่ไหมคะมันเป็นคำคันจินะคะแบบเนี้ยแต่มีคำอ่านให้เราตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาลิคูอ่านนี้ไปลิคูก็จะรู้ว่าคำคันจิตัวนี้อ่านว่าอะไรไปด้วยในตัวเลยนะคะเป็นการเรียนผ่านการ์ตูนนี่ค่ะดูตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีคำอ่านเล็กๆตรงนี้ถ้าแบบเด็กคนไหนไม่รู้ว่าเอ๊ะคันจิตัวนี้อ่านว่าอะไรก็ดูตรงนี้ก็จะอ่านได้ทันทีนะคะแล้วพอแบบพออ่านการ์ตูนเยอะๆเข้าใช่ไหมคะก็จะจำคันจิได้เองโดยปริยายค่ะอันนี้ก็คือวิธีการเรียนที่วีเรียนสมัยเรียนภาษาญี่ปุ่นใหม่ๆนะคะหนูยังไม่นอนเหรอลูกหนูอาบน้ำหรือยังเนี่ยอาบเมื่อไหร่อาบก่อนเลยเหรอ
絶対嘘じゃん。
เอออาบยังจริงเหรอไหนดูผมสิ
うん、
เอ๊ะผมมันต้องดมก่อน
レオとね、目線合わせたらね、一瞬でお風
ผมเหนียวเหนียวอ่ะ เลโอมัมมัมมามัมมาดมหัวหนูแล้วมันเหม็นอ่ะแปลว่าหนูยังไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่าหรือไม่ได้สระผม
あとさ、
หึ
服がシワシワ。
ไหนเสื้อล่ะ
じゃあレオ。
อุ๊ยเสื้อขาดแล้ววะลูก เอ้ยเสื้อไม่ขาดเสื้อเป็นไรอะ
ママと目線合わせろ。それでね、判明する。
ใช่ หนูตอบมาสิหนูอาบน้ำยัง
違う。うん。
ไหนหันหน้ามองมามาด้วย
じゃあ目線合わせろ。
<laughs> ไม่อาบ ไม่ได้อาบ ไปอาบน้ำก่อนแล้วเร็วไปอาบน้ำไปก็สำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่หรือว่าอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็คิดว่าถ้ามีอะไรที่เราชอบที่เป็นญี่ปุ่นนะคะ เราก็ใช้อันนั้นเป็นตัวเรียนรู้นะคะ เช่น ชอบการ์ตูน ก็อ่านการ์ตูนไปซื้อเล่มที่เป็นภาษาญี่ปุ่นแบบมือสองอะไรมาก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นชอบดารานักร้อง ก็ไปซื้อนิตยสารมานะคะ แล้วก็อ่านนิตยสาร หรือถ้าเราชอบแนวแบบเอ่อนิยาย อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าตัวอักษรล้วนๆนะคะ หรือว่าถ้าแนวชอบอนิเมะก็ดูอนิเมะแล้วก็เปิดตัวอักษรที่เป็นขึ้นข้างล่างไปด้วยค่ะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจที่เมืองไทยมันมีแบบว่าเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาด้วยหรือเปล่านะคะ หรือถ้าชอบแนวดราม่าก็ดูดราม่าวนไปค่ะ ก็พูดง่ายๆนะทำสิ่งที่ชอบค่ะ ชอบอะไรที่เป็นภาษาญี่ปุ่นก็ทำมันนั้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยอ่านการ์ตูนมันจะมันจะดีเหรอ มันเป็นมันไม่ใช่แบบการเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำที่เราชอบเนี่ยแหละค่ะดีที่สุดเลย เพราะว่าเราจะแบบสนใจอยากรู้ แบบไม่น่าเบื่อค่ะ กลายเป็นว่าการเรียนภาษาไม่ใช่สิ่งที่น่าเบื่อนะคะ ก็เหมือนกับภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยคือบีเน้นแบบดูหนังอย่างเดียวเลยนะคะ ดูหนังภาษาอังกฤษแล้วก็ซับภาษาอังกฤษนะคะ หรือไม่ก็ฟังเพลง เน้นฟังเพลงแบบที่เราชอบ แล้วก็ดูเนื้อเพลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอีกทางนึงนะคะ ก็คือเล่นเกมค่ะ อันนี้คือแบบจะเรียนรู้ได้เร็วมากนะคะ เล่นเกมไปแล้วก็แชทคุยกับเจ้าของภาษาไป เช่นเราก็เข้าไปเล่นเกมในกลุ่มที่เป็นห้องของคนญี่ปุ่น แล้วเราก็ดูว่าเขาคุยอะไรกัน เราก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นที่เรามีตอบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการเรียนภาษาก็จะต้องเน้นการใช้งานจริงนะคะ แล้วก็เข้าหาสมาคมกับคนญี่ปุ่น ถ้าอยู่ประเทศไทยก็จะแบบว่า เออ ไปเที่ยวกับเพื่อนคนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ สมัยก่อนตอนที่มีเรียนภาษาญี่ปุ่นใหม่ๆนี่ที่ไปประจำก็คือห้องสมุดที่เป็นห้องสมุดของญี่ปุ่นนะที่อยู่ที่ตึกอโศกนะคะ ใกล้ๆกับแกรมมี่ค่ะ ไปบ่อยมาก คือเลิกเรียนก็จะไปนั่งคลุกอยู่ในนั้นนะคะ สมัยก่อนมันก็จะมีเป็นวิดีโอนะคะ วิดีโอ นิทานพื้นบ้าน คือก็ดูแต่นิทานพื้นบ้านวนไปไม่รู้มีเรื่องอะไรบ้างดูจนแบบจะหมดนะคะ แล้วก็มีหนังสืออะไรเราก็หยิบมาอ่านมาตลอดแล้วแต่ส่วนใหญ่ไปไปไปดูวิดีโอมากกว่าค่ะ อันนี้มันเมื่อสมัยแบบยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ สมัยนี้ก็ไม่รู้ว่าห้องสมุดเขายังมีอยู่ไหมนะคะเนี่ยโอ้เราก็ไม่รู้เลยเหมือนกัน แล้วเขาก็อาจจะพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ สมัยก่อนมีแต่วิดีโอ เทปวิดีโอนะคะ แล้วก็การหาเพื่อนญี่ปุ่นนะคะ อืม แต่ก่อนที่บ้านทำเป็นแบบโฮมสเตย์ให้คนญี่ปุ่นมาพัก แล้วก็จะเป็นแบบเด็กวัยรุ่นก็เยอะเด็กมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นมีก็ไปขอไปเที่ยวเล่นกับเขานะคะ เขาก็จะพาเราไปด้วย เขาไปเล่นกับเพื่อนคนญี่ปุ่น เขาก็พาเราไปด้วย ก็เลยไปอยู่ในก๊วนคนญี่ปุ่นหมดเลย เวลาไปเที่ยวไหนก็อยู่ในกลุ่มเขาไปกินข้าว เขา เขามีจัดปาร์ตี้มีอะไรเขาก็ชวนเราไปนะคะ ก็เลยอาจจะเป็นโชคดีหน่อยที่ว่าบ้านเราเป็นโฮมสเตย์ก็เลยได้คลุกคลีกับคนญี่ปุ่นมากหน่อย แล้วก็รวมถึงกับมี community อื่นๆที่เป็นคนญี่ปุ่นในเมืองไทยด้วยค่ะ แล้วก็มีไปทำงานนะ ทำงานเป็นล่าม เป็นล่ามแบบพาคนญี่ปุ่นไป ไปหานักร้องลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไป คือพูดง่ายๆคือใครจ้างไปไหนไปหมดนะคะ ไปเที่ยวอยุธยาก็ไปค่ะ ขอให้เขาจ้าง หรือแบบมีบางอันเป็นงานเป็นการหน่อยก็ไปเป็นล่ามในการ เอ่อ บริษัทญี่ปุ่นรับสมัครคนไทยนะคะ ก็ไปเป็นล่ามให้เขานะคะ อันนี้คือเป็นงานที่ทำช่วงอยู่มหาลัยนะคะ ก็คือทำอะไรก็ตามให้ ให้ ให้มีญี่ปุ่นอยู่ใน อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใน ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราก็จะได้ภาษาญี่ปุ่นได้เร็วมากขึ้นค่ะ
About you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only.
เราพักกันไหน
คลิปหน้านะครับ
หรือพากันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกัน
Better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like.